สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่กำลังติดตามและรับชมนะครับ YouTube ทางช่อง Winner ออนทัวร์ นะครับมื้อนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับการติดตั้งหน้าจอนะครับ Android แบบมืออาชีพด้วยตนเองนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้เบิ่งนะครับระหว่างที่ทำการติดตั้งครับ เป็นยังไงครับความสวยงามภาพคมชัดแน่นอนครับ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆครับระหว่างติดไฟแดงนะครับจะรีวิวให้เบิ่งนะครับมื้อนี้ผมว่าจะไปมั่งติดหน้าจอไหมครับในเรื่องของการฟังเพลงเสียงดีอยู่เด้แต่ว่าฟังก์ชันในการเล่นลูกเล่นมันบ่ทันได้หลายครับว่าจะไปติดหน้าจอทัชสกรีนเบิ่งวิดีโอเอาจะเบิ่งหนังเบิ่งเพลงเบิ่งคลิปเบิ่งใน YouTube มันบ่สามารถเบิ่งได้เลยครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้อยู่แต่ว่าต้องเสียบไปทางช่อง ยู เอส บี นะครับแนวคุณภาพของเสียงนี่รับรองว่าสุดยอดครับเราจะใส่บลูทูธแบบไร้สายเนี่ยมันต้องซื้อตัวแปลงมาคือเป็นตัวนี้นะครับถ้ามันอับสัญญาณมันก็ดังจดๆจัดๆนะครับมันบ่ค่อยม่วนบ่เนียบปานใดไฟแดงก็ติดโดนโดนเด้รถขยับไปสามคันเอาอีกแล้วไฟแดงนี่ติดคักติดแนวรถนัดหมู่ไว้ตั้งแปดโมงตัวนี้สามโมงมันท่านได้ฮอดอยู่ว่ามันจมหรือมั้งป่านนี้ฮอดแล้วครับบ้านเพื่อนครับนี่กำลังเตรียมของรออยู่มาแล้วมาแล้วนัดแต่สองโมงเช้าท่านนี่มาฮอดอยู่รถติดไฟแดงโดนโพดเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลงรถกันเด้อครับจังหน่อยนี่ครับวิธีถอดงัดเลยครับงัดเลยไม่ต้องยามันห่างครับนี่ครับรถเจ้าของซื้อมาไม่ต้องยามันพังครับมันไม่ได้ซับซ้อนนี่ยังมากมายแค่มีเก็บล็อกเสือนะครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งทางในเด้อบ่เคยถอดเทื่อได้เพิ่งมาถอดได้เนี่ยอยู่อยู่กับเพียนครับมื้อนี้อยู่กับเพียนของเดิมนะครับเดี๋ยวจะเฮ็ดให้มันดูหรูหราทันสมัยเก่าๆนะครับคันผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็สามารถเอาไปเบิ่งเป็นวิธีการได้ครับบ่ต้องยากมันห่างครับแต่มันห่างก็เตือนสร้างมาซอยเฮ็ดก็ได้ครับบ่ยากบ่ยากข้างในมันก็บ่มีหยังหลายเนาะบ่มีหยังหลาย ได้เหมือนนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้ รีโววีโก้ฟอร์จูเนอร์นะครับทุกรุ่นครับ รับทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ ราคา เป็นกันเองครับบ่แพงครับบ่แพง ว่าถึงเรื่องคุณภาพนี่สุดยอดครับเดี๋ยวเฮ็ดเสียเนี่ยผมจะรีวิวให้เบิ่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะสู้ไปเบิ่ง ส่วนหลายเนี่ยจังหน่อย นี่ครับของเดิม ของเดิมก็ยังใส่ได้อยู่นะครับว่าจะไปเปิดวิทยุหน่อยอยู่เถียงหน้านะครับเอาไปฟังเพลงเวลากลับบ้าน หรือมันห่างเอาไปเปลี่ยน ขออนุญาตหมอเล่านะครับมื้อนี้หมอไทยบ่ค่อยของมันเลย อุปกรณ์สร้างนะครับครบมือครับมื้อนี้ บ่ว่าจะเป็นไขควงกรรไกรครับมีเมิดสุดแนว ครับนี่ครับมันก็จะมีไอ้ บนยึดอยู่นะครับฟังละสองตัว
สี่ตัว
สองฟังสี่ตัวพอดีครับ
ระวังหลุดล่นล่น ระวังล่นเขาคันโซล เพิ่มความระมัดระวังเวลาถอด แต่ลูกค้าอยากไปถอดเอง
แมนครับเดี๋ยวมันจะเป็นห้อยนะครับ ต้องใส่ใส่ซีลกันเทปนะครับเวลาปั่นตัวที่ครับมันเนียบเนียบคือไปแข่ง ดึงออกมาเลยครับมันจะมีสายสายพ่วงสายตัวอยู่ ของใหม่กับรถมันก็ดีอยู่แล้วครับมาตรฐานสูงแต่ว่า ลูกเล่นมันบ่หลายบ่หลากหลายนะแต่ว่าเสียงจับอยู่คุณภาพระดับมาตรฐานของโลกครับ ถ้าอยากเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยครับบ่ต้องยากมันห่างครับมันซ่อมได้อยู่แล้วครับ ซ่อมเองก็บ่เสียเงินถ้าไปจ้างช่างก็เสียเงิน
อืม สะดวก
ลองเฮ็ดเบิ่งครับรถเจ้าของ รถที่ดีที่สุดนี่คือรถบ่มีงวดครับ ดี <laughs> ดีเลย แต่งให้มันหรูหรามันงามครับ
ยกระดับ
อยากได้คันใหม่อยู่แต่บ่มีเงินซื้อนี่แหละปัญหานี่แหละครับก็เลยโม่คันเก่าให้เป็นคันใหม่นี่
ยกระดับยกระดับ
เออยกระดับ
ไอ้เส้นยังตัวเนี้ย
มาเปลี่ยนแนวครับมื้อนี้นะครับ เฮ็ดคลิปเด็กน้อยไป สองสาม มื้อยอด ติดตามก็ ถือว่าเป็นเสียงตอบรับที่ดีครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ ญาติมิตร พี่น้องครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่กำลังติดตามช่อง Winner ออนทัวร์
โอเคเต็มจอเก็บไว้
โอเคโอเค ลงครับลง
<laughs> เสียดออก
ต่อไปนะครับเราจะมาถอดช่องแอร์ออกนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เราก็ค่อยๆแกะออกทีละหน่อยครับเฮ็ดแรงบ่ได้เดี๋ยวมันสิหักถ้าหักแล้วงานเข้าเลยนะครับนี่บ่มีแนวเปลี่ยนเด้เสียเงินตืมพู้นเด้นะครับค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆบ่ต้องรีบครับบางตัวมันก็แกะยากแหน่เพราะว่าเราบ่รู้จักจังหวะมันเราก็ค่อยเรียนรู้ไปครับบ่ยากบ่ยากเสาร์อาทิตย์ก็จะพากันรับจ็อบสองคนนี่ครับช่วยกันเฮ็ดนะครับ ปกติบ่เคยไปถ่ายทำรายการให้ผู้ใดเบิ่งเดะครับ อาเค็ดอาเค็ดมื้อนี้ก็มีลูกค้ามาอีกสองสามคันอยู่ครับรอคิวอยู่ตอนนี้เราก็ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ค่อยๆแงะค่อยๆถอดครับบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าวเดี๋ยวมันสิร้างมันสิซ่อมยากเดะบัดทีนี้ใกล้แล้วครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับทีนี้พอเราถอดช่องแอร์ออกได้สองฝั่งเราก็จะไปประกอบใส่กับชุดใหม่ครับเพื่อที่เราจะทำการติดตั้งครับนี่ครับชุดใหม่ที่เราต่อไว้พอดีช่วงแรกบ่ได้รีวิวให้เบิ่งนะครับพอดีกินข้าวอยู่ก็เลยบ่ได้ถ่ายทำเลยครับเนี่ยแหละครับเราก็เอาช่องแอร์ที่เราถอดออกนะครับมาประกอบใส่ชุดใหม่นะครับที่เราจะไปติดตั้งหน้ารถนะครับคือกันครับบ่ยากเรากดลงไปมันก็จะมีกิ๊บล็อกอยู่นะครับเราค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆครับเราเน้นงานเนียนงานละเอียดครับงานมีคุณภาพนะครับพอเราประกอบเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะยกชุดนี้ครับไปประกอบเข้ากับหน้าคอนโซลรถเราครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งรีวิวด้านหน้านะครับว่ามันจะสุดยอดขนาดใดครับเป็นจั่งใดครับแน่นอนบ่งามบ่โอ้จำเลยครับจำเลยที่นี่เราก็
ปลั๊กตรงรุ่นเลย
เอาสาย
นี่เฮ็ดไว้
ปลั๊กมาเสียบครับ
แม่น
เสียบ
เสียบตรงรุ่น
ตาม รุ่นมันเลยครับมันบ่ได้เสียบยากปานใดครับ
ตามซ็อกเก็ต
งัดงัดให้มันดังกิ๊บกิ๊บกิ๊บก็พอแล้ว
มันต้องเฮ็ดไว้
บ่มีพังบ่มีช็อตครับแต่ต่อผิดมันก็บ่ติดครับสอดเสียบใหม่ครับ ชุดปลั๊กแอร์ครับห้องครับ คอยเสียบไปเรื่อยๆครับข้างล่าง ค่อยๆเสียบไปเรื่อยๆครับ เย็นครับไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็มีอีกสองสามคันอยู่เด้มื้อนี้ กำลังรอคิวอยู่ เฮ็ดผู้เดียวกับ สาเนี่ยครับเพราะว่าพอดีผมพอดีเฮ็ดซอยผมค่าไทยทำรายการอยู่เพื่อนเนี่ยจักหน่อยนะกลับบ้านมาไปลุยไปออฟรถมา ให้มันมามันกับเพื่อนเนี่ย เพราะท่านในล่างรถอยู่
อ๋อแล้วผ้าเอาผ้าสีน้ำเงินมานะ
นี่ครับแฟนครับครับ เฮียวินแฟมิลี่ไปเบิ่งไกลๆครับเบิ่งมุมนี้มันฮ้อนปวดฟังคุณ เดี๋ยวต่อไปเขาจะมาทดสอบนะครับ นี่ครับเวลาทดสอบเขาเขาพา ล่องหนาจอในจักหน่อยครับเดี๋ยวมันสีไล่มันสีบ่งาม เสียบ ไปกับรอบมึง
ลองทดสอบดูก่อน
เดี๋ยวลองทดสอบจะเฝ้าขันล็อกแน่นนะครับนี่เดี๋ยวมันสิถอดยากมันคามันบ่ได้ นี่ครับเป็นยังไงครับนี่
อืม
เจ้าวะ
เอาเปิดตรงนี้
แล้วผมเสียบกุญแจรถกันแน่ครับนี่
เวลานี้ที่
โอ้ เจ้าได้ปะ
อืมสะดวก
เออเห็นว่าอะไรบ้าง มาปั่นรถใหม่เลยปะที่นี่ เอาทดสอบมันก็เปิดไฟครับเปิดไฟแบตเลี้ยงเลี้ยงมันจังหน่อย นี่ครับเบ็ดแก๊กเดียว โอ้
เช็ค
สงสัยถือใจลูกไส้ครับเมียครับนี่ นะครับมาแล้วครับ
โทรศัพท์มาดิ
เบงไหนเบงไหน
ไปไวไฟ โทรศัพท์มา
เจ๋วครับเจ๋วปะครับ นี่ครับหน้าจอครับ
ทดสอบระบบเสียง
เดี๋ยวเราทดสอบระบบเสียงกันเบิ้งนะครับ
สัญญาณหอด
นะครับเบิ้ง YouTube ครับ ต่อไปนี้จะเบิ้งแต่ช่อง Winner ออนทัวร์ นะครับอย่าลืมนะครับ เสียใจเมียครับลูกครับบัดที่นี่ครับมันสุดยอดดีๆครับ
แล้วทดสอบ
มาแล้วมาแล้ว
ทดสอบระบบเสียง
เดี๋ยวเราจะ
กันตัว
ลองเปิดเพลงทดสอบระบบเสียง
กินเบียร์
ตอนนี้เราก็ ทำการติดตั้งเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ในเรื่องของ ความสวยงามครับ ภาพคมชัด ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามนะครับ